Thescary สนับสนุนโดย Wake Wheels ไม่ว่าจะเน้นหล่อ เน้นลุย เน้นสมรรถนะ ต้อง Wake Wheels แบรนด์ล้อแม็กสัญชาติไทย รับประกัน 10 ปี สี 1 ปี ไปหลอนกันครับ วันนี้หนึ่งเรื่องครับทอมที่ทอมนำมาฝากพวกเราชาว The Scary
ครับ
โอ้โหเสน่ห์งั่งฝังราคี
ครับพี่นัท
น่าฟังมาก เรื่องนี้เป็นยังไงครับทอมเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ได้ครับก็ขอสวัสดีพี่นัทนะครับแล้วก็พี่ๆแอดมินนะครับผมแล้วก็พี่ๆผู้ฟังทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับ ครับ
นะครับเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นพี่ที่เขาเดินทางเข้ามาแก้ของที่สำนักนะครับแล้วก็เขาเนี่ยได้เล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดให้ผมฟังเพื่อเรียบเรียงมาเป็นวิทยาทานให้พี่ๆผู้ฟังทุกท่านนะครับ
อืม
แต่ขอเริ่มเลยนะครับผม
ได้ครับเชิญครับ
นะครับคุณฟ้าเนี่ยครับเพิ่งเรียนจบทางด้านมหาลัยมานะครับแล้วก็ได้เริ่มงานใหม่กับบริษัทแห่งหนึ่ง
อืม
นะครับด้วยคุณฟ้าเนี่ยอายุยังน้อยครับเรียกได้ว่ายังเป็นแบบดูสาวๆอยู่
ครับ
แล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยยังโสดอยู่ด้วย นะครับก็เลยเป็นที่สนใจครับของพี่ๆที่อยู่ในออฟฟิศแหละก็จะมีคนที่แบบเวียนมาแซวเวียนมาเตาะเวียนมาจีบ
อา
นะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีคนหนึ่งที่ดูแบบจีบแบบจริงจังเลยก็คือตั้ม
ครับ
ครับตั้มเนี่ยนะครับทำงานอยู่แผนกเดียวกับฟ้าครับตัวตั้มเองเนี่ยลักษณะของตั้มนะครับเป็นผู้ชายที่ดูเซอร์ๆครับสักยันต์เต็มตัว
อืม
แล้วก็ดูแบบว่าเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่แบบ ไม่ค่อยน่าเข้าหาเท่าไหร่ฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็ ตัวตั้มเองเนี่ยครับก็เจอกับฟ้าทุกวันนะฮะก็ได้เข้ามาเตาะเข้ามาจีบ นะครับแล้วก็ในช่วงเนี่ยก็ได้ขอไลน์เพื่อไปเป็นการพูดคุยกันส่วนตัว
อืม
นะครับแล้วก็ฟ้าเนี่ยก็ได้ตอบไลน์ปกติครับเพราะด้วยความเกรงใจด้วยแล้วก็ด้วยการที่แบบเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานด้วย
ครับ
แต่ตัวฟ้าเองเนี่ยก็ไม่ได้มีใจให้กับตั้มนะครับผมก็เหมือนเป็นรุ่นพี่ที่ทำงาน
อืม
นะครับแล้วก็ตอนที่ฟ้าทำงานเนี่ยฮะก็ได้ไปฝึกงานกับรุ่นพี่นะครับที่ชื่อว่ามิ้นเป็นผู้หญิงที่อยู่ในออฟฟิศ
ครับ
นะมิ้นเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานที่อยู่ในแผนกเดียวกัน นะครับตัวมิ้นเองเนี่ยก็คอยสอนงานนะครับสอนรายละเอียดต่างๆในการทำงานให้กับฟ้า
อืม
พอมิ้นกับฟ้านะครับเริ่มสนิทกัน มิ้นนะครับก็ได้มีการพูดคุยกับฟ้าในเรื่องส่วนตัวมากขึ้น
ครับ
นะครับฟ้าเนี่ยก็ได้เล่าให้มิ้นฟังครับว่าเนี่ย พี่ตั้มเนี่ยนะครับขอไลน์ไปแล้วก็เนี่ยทักมาประจำเลย
อืม
มิ้นก็ได้ถามกลับไปครับว่า เราฟ้าเนี่ยได้มีการคุยลึกซึ้งกับตั้มหรือเปล่า
ครับ
ได้มีการแบบมีใจให้ไหม ฟ้าก็เล่าให้ฟังครับว่าพี่ตั้มเนี่ยเหมือนจะมาจีบทักมาคุยไลน์แบบบ่อยมาก
ครับ
หลังเลิกงานเนี่ยก็จะทักมาตลอดครับบางครั้งก็ขอไปส่ง แต่ตัวฟ้าเองนะครับไม่ได้ชอบก็เลยตอบเป็นตามมารยาทแล้วก็ปฏิเสธครับในส่วนของการที่แบบชวนไปกินข้าวหรือว่า พากลับบ้าน
ครับ
นะครับมิ้นก็บอกว่านั่นแหละดีแล้ว ถ้าห่างได้เนี่ยก็ดีกว่านี้เพราะว่าตัวตั้มเองอะครับมีแฟนอยู่แล้ว
อา ครับ
มีทั้งแฟนมีทั้งลูกอยู่แล้ว แล้วก็มิ้นเองเนี่ยก็ได้ยินเรื่องความเจ้าชู้อะครับของตั้มมาไม่น้อยเลยก็คือรู้สึกว่าตั้มเนี่ยมีแบบเปลี่ยนหน้าบ่อยๆมีเล็กมีน้อยอยู่ตลอด
อืม
นะครับเพราะตั้มเนี่ยมักจะมีข่าวเรื่องนอกใจแฟนอยู่บ่อยๆเลยเวลาที่แบบที่ทำงานเขามาคุยกัน
ครับ
ซึ่งตอนนั้นนะครับมิ้นก็คุยกับฟ้าประมาณแบบว่าก็หน้าตามันก็ดูธรรมดานะแต่ทำไมที่แบบว่ามันถึงแบบหาคนได้เยอะจังอะไรเงี้ย นะครับ
อ้อ
มิ้นก็เลยบอกว่า ถ้าฟ้าเนี่ยไม่ยุ่งกับเขาได้ก็ดี เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาตามหลัง เดี๋ยวถ้าเกิดเผลอคุยกันไปแล้วแฟนมาจับได้หรืออะไรเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาที่หลัง
ครับ
หลังจากวันนั้นนะครับที่ฟ้ารู้ว่าตั้มมีแฟนอยู่แล้วฟ้าก็เริ่มเฟดตัวออกมาครับ เริ่มที่จะไม่ตอบไลน์เริ่มที่จะที่แบบว่าห่างมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ในวันถัดมาครับที่ฟ้าเริ่มที่แบบไม่ตอบไลน์ของตั้มละ ตั้มก็เดินมาหาฟ้าที่โต๊ะครับ
อืม
แล้วก็พูดเปรยๆถามฟ้าว่าเป็นอะไรทำไมถึงแบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย มิ้นท์นะครับก็พูดสวนขึ้นมาเลยฮะว่าเฮ้ยตั้มมึงปล่อยน้องเขาไปได้ดีเถอะ
อ้อ
ตัวมึงเองอ่ะก็มีแฟนอยู่แล้ว เดี๋ยวเมียมึงก็มาตามด่าน้องถึงที่ออฟฟิศอีก
ครับ
ตัวตั้มเองครับพอได้ยินมิ้นพูดก็หัวเราะฮะแล้วก็ตอบกับมิ้นแบบเอ้ยมึงอ่ะก็ขวางกูตลอด นะฮะตั้มก็บอกว่าเผื่อตัวน้องมิ้นแต่เผื่อตัวน้องฟ้าเนี่ยเขารับได้ที่กูมีแฟนแล้วอ่ะ แล้วเขาเผื่อเขาชอบกูลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ ตัว ฟ้าเองก็ยิ้มยิ้มที่แบบว่ายิ้มเหมือนปฏิเสธนะฮะแล้วก็ตั้มเนี่ยก็เดินจากไปครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากวันนั้นเนี่ยนะครับตั้มเนี่ยก็มีแวะมาแซวบ้างครับเป็นบางครั้งเป็นบางคราว แต่ก็ไม่ได้ดูท่าทีเหมือนจะจีบต่อครับก็เหมือนแบบเป็นรุ่นพี่แซวรุ่นน้องปกติ
อืม
นะครับแต่เวลาตั้มเนี่ยเวลาที่เขาชอบเดินเข้ามาในออฟฟิศนะฮะเขาชอบพูดเสียงดังกับเพื่อนเขา นะครับประมาณแบบว่าเฮ้ยจะหาเมียใหม่ทั้งทีเนี่ยจีบดีๆไม่ได้สงสัยต้องใช้วิธีการบังคับ
ครับ
แล้วก็เหมือนหัวเราะคุยเล่นกับเพื่อนนะฮะ บางครั้งเนี่ยก็เดินเข้าออฟฟิศครับแล้วก็พูดประมาณว่าแบบเฮ้ยหรือว่ากูจะต้องลองของที่กูมีซะหน่อยวะ
อืม อุ๊ย
เผื่อแบบจะเห็นผลอะไรเงี้ย นะครับ แต่การพูดแต่ละครั้งเนี่ยเหมือนตั้มฮะคุยกับเพื่อนแต่เป็นการพูดเสียงดังเหมือนแบบอยากให้ใครคนอื่นได้ยินด้วย
อ้อ
นะฮะแล้วก็ เวลาผ่านไปครับตัวตั้มเองเนี่ยนะฮะก็เดินมาที่โต๊ะที่ฟ้ากับมิ้นนะครับกำลังนั่งอยู่
ครับ ครับ
นะฮะแล้วตั้มเนี่ยนะครับก็บอกกับฟ้าครับว่าฟ้าเนี่ยพี่ไปเรียนวิชาดูดวงมาไปเรียนจากอาจารย์มา
อ้อ
อยากจะมาลองวิชาเนี่ยขอดูดวงหน่อยได้ไหม
ครับ
นะเผื่อว่าตัวฟ้าเองเนี่ยมีอะไรที่แบบย่ำแย่เดี๋ยวพี่จะได้แบบแนะนำให้เนี่ยพี่เพิ่งเรียนจบมาอยากลองของ
อืม
นะครับตัวฟ้าเองเนี่ยครับก็เห็นว่าช่วงหลังเนี่ยตั้มก็ไม่ได้มาแบบจีบหรือไม่ได้มาอะไรละก็ดูเหมือนห่างๆกันก็เหมือนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องปกติ
ครับ
ก็เลยแบบยอมให้ดูดวงครับตัวฟ้าเองเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยดีเลยหนูกำลังรู้สึกที่แบบว่าอยากรู้ดวงชะตาตัวเองพอดีว่ามันตกตรงไหนไหมหรือมันอะไรไหม
อืม
นะครับ ตั้มก็บอกว่าได้ดิมาเดี๋ยวพี่ดูให้
ครับ
นะฟ้าก็ถามกลับไปครับว่าแล้วหนูต้องจ่ายค่าครูเท่าไหร่แล้วดูยังไง ตั้มก็บอกเลยครับว่าเดี๋ยวช่วงเนี้ยเป็นช่วงโปรโมชั่นเดี๋ยวพี่ดูให้ฟรี
ครับ
นะฮะแล้วก็บอกว่าตัวพี่เองเนี่ยเวลาดูดวงเนี่ยพี่ดูผ่านลายนิ้วผ่านลายมือ
อา
ก็ให้ฟ้าเนี่ยยื่นมือซ้ายมาครับ
ครับ
ตัวฟ้าเนี่ย ก็ยื่นมือซ้ายไปฮะ มิ้นเนี่ยพอเห็นก็ได้แซวขึ้นมาครับว่าเฮ้ยมึงหลอกจับมือน้องเขาปะเนี่ย
อา
ตั้มก็สวนกลับเลยฮะว่าเฮ้ยของแบบเนี้ยถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ครับ
และตั้มอะครับก็ได้หยิบเหมือนตลับสีผึ้งนะขึ้นมาจากกระเป๋า แล้วก็ในตลับนั้นอะมันเหมือนเป็นสีผึ้งสีออกดำๆเลยครับพี่นัท นะฮะ ตั้มเนี่ยก็เอานิ้วโป้งตัวเองอะครับวนในสีผึ้งนั้นนะฮะแล้วก็บอกฟ้าว่าเดี๋ยวมันต้องทำวิธีเปิดลายมือก่อนนะจะได้ดูดวงได้ง่ายๆนะครับตั้มเนี่ยก็เอานิ้วโป้งครับวนอยู่ในตลับแล้วก็เอามาวนที่มือของฟ้า
อ้อ ครับ ครับ
และระหว่างที่วนเนี่ยฮะตั้มเนี่ยก็บริกรรมคาถาอะไรบางอย่างแต่คาถาที่ตั้มท่องเนี่ยไม่ได้ออกเสียง
อ้อ
แต่ปากตั้มครับมีการขยับเหมือนเป็นการท่องอะไรบางอย่าง ซึ่งพอท่องคาถาเสร็จแล้วอะครับ ตั้มเนี่ย ก็ทำท่าทีฮะเหมือนเป็นการดูเส้นนู้นนี่นั่นดูลายนิ้วมือเหมือนปกติ เป็นท่าทีแบบดูแบบจริงจังเลยฮะ แล้วก็บอกฟ้าว่าเนี่ยตอนนี้เกณฑ์ชะตาชีวิตเราเนี่ยมันดูเหมือนย่ำแย่เลยนะ
อืม
แต่ในดวงความรักเนี่ยเหมือนเราจะได้แฟนเร็วๆนี้
อืม
แล้วก็คือการดูของตั้มเนี่ยดูเหมือนแบบดูเรื่องอื่นดูอะไรเงี้ยจริงจังมากเลยครับแล้วก็ ตั้มอ่ะใช้คำถามแบบโยนหินถามทางฮะ
ครับ
ถามฟ้าไปว่าช่วงนี้เนี่ยเจอผีหลอกบ้างไหม หรือว่าฝันร้ายหรือว่าแบบรู้สึกอะไรแปลกๆหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งตัวฟ้าเองครับก็ไม่ได้ฝันหรืออะไรแต่ก็เป็นคนที่กลัวเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ด้วยการที่ฟ้าเนี่ยเพิ่งย้ายหอมาอยู่กับเพื่อนนะครับซึ่งเป็นหอที่ใกล้ที่ทำงาน ฟ้าเนี่ยยังมีความกังวลอยู่ครับว่าในหอเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่ามันแบบมีอะไรไม่ดีไหม นะฮะ
อืม
ฟ้าเนี่ยก็เลยบอกตั้มไปว่าหนูอ่ะไม่ได้ฝันหรือไม่ได้เจออะไรแต่หนูว่าเพิ่งย้ายหอมา
ครับ
ก็เลยมีความกังวลอยู่ว่าในหออ่ะมันมีอะไรหรือเปล่าในห้องที่อยู่ตอนนี้ นะครับตั้มเนี่ยก็ได้โอกาสฮะก็เลยพูดขึ้นมาเลยว่านั่นไงเนี่ยว่าแล้วเนี่ยถึงว่าแบบดูรอยนิ้วมือได้ดูรอยมือเนี่ยเห็นว่ามีแบบผีตามรอบตัวเลยเห็นมีวิญญาณเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อื้อฮือ
ฟ้าเนี่ยครับด้วยความที่กลัวอยู่แล้วฮะก็เลยเป็นความกังวลหนักไปอีก ก็เลยถามกับตั้มไปหาว่าเอ้ยแล้วหนูต้องทำยังไงเพราะว่าหนูอะรู้สึกว่าแบบอยู่ในห้องเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับ
ตั้มก็เลยบอกเลยฮะว่างั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าในรถเนี่ยพี่มีน้ำมนต์ของครูบาอาจารย์อยู่ เดี๋ยวไปเอามาให้
อา อา
นะครับตั้มเนี่ยก็หายไปสักพักเลยฮะ แล้วก็กลับมาพร้อมน้ำ1 ขวดครับ น้ำเนี่ยนะฮะเป็นน้ำที่แบบลอกโลโก้ออกทั้งหมดฮะแล้วก็เหมือนฝาเนี่ยมีรอยการเปิดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ตั้มก็บอกว่าดีดีแล้วเนี่ยน้ำมนต์พี่เหลืออยู่พอดีแล้วก็บอกกับฟ้าว่าแต่พี่อ่ะให้แค่แก้วเดียวนะ เพราะว่าในขวดเนี่ยถ้าเกิดหมดขวดเนี้ยเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ถ่ายทางไหน
อา
นะครับแล้วตั้มก็บอกว่าหลังจากกินน้ำมนต์ขวดนี้ไปแล้วเนี่ยวิญญาณเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้แน่นอน แล้วก็เอาน้ำมนต์นะฮะไปเทใส่แก้วแล้วก็ยื่นให้ฟ้ากินครับแล้วบอกฟ้าว่ากินทันทีเลยนะ เดี๋ยวจะได้แบบพี่จะได้เก็บขวดกลับเลย
อืม
นะครับ ฟ้าเนี่ยเมื่อกินไปครับก็มีอาการแบบมึนๆหัวฮะก็เลยบอกกับตั้มว่าเนี่ยเอ๊ะทำไมหนูกินแล้วหนูมึนๆนะครับตั้มก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละอาการของคนที่มีวิญญาณล้อมตัวอยู่ก็เป็นประมาณนี้แหละ
อื้อฮือ ครับ
นะครับแล้วเขาเนี่ยมิ้นก็สวนกลับมาฮะมิ้นบอกว่าเฮ้ยมึงดูให้กูบ้างดิ ตั้มก็เลยบอกว่าเฮ้ยกูดูได้แค่วันละครั้ง
อืม
นะครับแล้วฟ้าเนี่ยก็เลยถามตั้มกลับไปว่าพี่ตั้ม พี่นับถือปู่ฤาษีหรือพี่นับถืออะไรหรอครูบาอาจารย์พี่น่ะ เห็นแบบพี่สักเต็มตัวเลย ตั้มอะครับ ก็สวนกลับทางฟ้าไปฮะว่าเอ้ยพี่ไม่ได้นับถือหรอกพี่นับถือไอ้งั่ง แล้วก็เดินหายไปเลยฮะเดินออกจากออฟฟิศไปในตอนนั้น
ครับ อ้อ อ้อ
เนี่ยฟ้าครับไม่ได้ศึกษาอะไรเรื่องพวกนี้เลยฮะก็ไม่รู้จักว่าไอ้งั่งคืออะไร ก็เลยหันไปถามมินครับมินก็บอกว่าพี่ก็ไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้เลยพี่ก็ไม่รู้ว่างั่งคืออะไรเหมือนกัน นะครับแล้วก็ตัวฟ้าเองเนี่ย มีอาการมึนหัวครับอยากจะอ้วกเหมือนได้กลิ่นอะไรเหม็นๆก็เลยหยิบมือตัวเองครับมาดมปรากฏว่าสีผึ้งที่ตั้มเอามาทากินแบบเหม็นสาบมากๆครับ
ครับ อืม
ก็เลยแบบรีบเอาไปล้างมือฮะแล้วก็
ครับ
ในคืนนั้นเนี่ยครับก็เริ่มหาข้อมูลครับว่าไอ้งั่งอ่ะคืออะไร หลังจากที่ฟ้าเนี่ยหาข้อมูลแล้วครับก็รู้ความหมายครับว่างั่งเนี่ยมันเป็นวิชาเสน่ห์สายดำก็เลยทักกลับไปหาตั้มครับว่าเอ้ยพี่หนูว่าหาข้อมูลไอ้งั่งมาแล้วนะ
อืม
พี่อ่ะไม่ได้ทำอะไรไม่ดีใส่หนูใช่ไหม
โอ้โฮ
ตั้มก็ตอบมาเลยฮะว่าเฮ้ยบ้าพี่จะไปทำอะไรใส่หนูขนาดนั้น
อ้อ ครับ
พี่แค่แกล้งเล่นพี่ไม่ได้ถือไอ้งั่งหรอกพี่มีครูบาอาจารย์พี่อยู่ ใครเขาจะทำของใส่กันง่ายๆนะฮะตั้มก็ตอบทางฟ้ากลับมาฮะ แล้วก็ ตั้มเนี่ยก็บอกฟ้าไว้นะครับว่าถ้าหนูไม่สบายใจอ่ะช่วงนี้เนี่ยพี่ห่างกับหนูก็ได้นะพี่ไม่สนพี่แบบจะไม่เข้าใกล้หนูได้ หนูจะได้สบายใจนะฮะแล้วก็หลังจากวันนั้นเนี่ยครับ
อืม
ตั้มเองเนี่ยก็มีท่าทีเปลี่ยนไปครับตามคำที่ตั้มพูดเลยคือตั้มก็ทำตัวห่างกับฟ้าครับก็คือเดินผ่านเนี่ยไม่คุยเจอหน้าไม่ทัก นะฮะเหมือนแบบคนไม่รู้จักกันเลยฮะก็คือไม่ได้มองไม่อะไรเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ ระหว่างในคืนนั้นนะครับระหว่างที่ฟ้านอนอยู่ ฟ้าเนี่ยครับได้ฝันเห็นตั้มครับ ในฝันเนี่ยก็คือฟ้ากับตั้มเนี่ยครับเป็นคู่รักกันเหมือนรักกันมากมีความคิดถึงกันมีความแบบ
อืม ครับ
ใคร่หากันตลอด พอตื่นเช้ามาครับฟ้าเนี่ยก็จำความฝันได้ก็รู้สึกงงๆครับว่าแบบ ทำไมตัวฟ้าเองเนี่ยถึงฝันถึงพี่ตั้มแบบนั้น
ครับ
นะครับ เมื่อไปทำงานเนี่ยก็ได้เล่าความฝันนะให้พี่มิ้นฟัง มิ้นเนี่ยก็ได้ปลอบใจครับว่าคงจะคิดมากไปแหละคงจะเก็บไปฝันแหละเลยแบบฝันแบบนั้น แล้วก็หลังจากวันนั้นครับพี่นัทในคืนต่อมาเนี่ย
อืม
ฟ้าฝันเหมือนเดิมเลยครับฝันว่าตัวเองเนี่ยกำลังคบหาอยู่กับตั้ม
ครับ
และที่หนักไปมากกว่านั้นนะคืออยู่ๆเนี่ยฟ้าครับตื่นขึ้นมา นั่งร้องไห้ครับพี่นัท
ทำไมอะ
โหยหาตั้มครับจะออกไปหาตั้มให้ได้คิดถึงตั้มอยากไปหา
อืม
อยากออกจากห้องแต่โชคดีครับว่าในห้องอ่ะมีเพื่อนอยู่ด้วย
ครับ
เพื่อนเนี่ยก็เลยห้ามไว้ครับห้ามฟ้าไว้ไม่ให้ออกไปไหนเพราะมันดึกแล้วอันตราย นะครับแล้วก็ในคืนนั้นเนี่ยฟ้าก็นั่งร้องไห้อยู่บนที่นอนนะครับโหยหาตั้มคิดถึงตั้มอยากไปหาตั้ม จนแบบคล้อยหลับไปครับ
อืม
พอตื่นเช้ามาเนี่ย ฟ้าก็ยังงงๆกับอาการที่ตัวเองเป็นเมื่อคืนครับเพราะว่าตอนเนี้ยตัวเองไม่รู้สึกโหยหาอะไรหาตั้มเลย นะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ
ฟ้าเนี่ยก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวไปทำบุญให้ตัวเองสบายใจก่อนละกัน นะครับก็เลยไปทำบุญตามวัดครับให้ตัวเองเนี่ยสบายใจไม่ต้องมาคิดมากนะครับอาจจะเป็นความเครียดกดดันหรืออะไรเงี้ยทำให้เราแบบฝันแบบนั้นหรือคิดแบบนั้น
อืม
นะครับหลังจากทำบุญอะไรเสร็จแล้วเนี่ยตกดึกในคืนนั้นครับ ฟ้าฝันเหมือนเดิมแล้วพี่นัท แต่คราวนี้เนี่ยมันหนักกว่าทุกทีเลยครับ
ครับ
เพราะว่าในฝันครั้งนี้เนี่ยฟ้าครับฝันว่าตัวเองเนี่ยกำลังมีความสัมพันธ์กับตั้มอยู่
อืมเรียบร้อย
และในความรู้สึกนั้นนะครับมันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนจริงมากๆเพราะว่า
อืม
ตัวฟ้าเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนแบบนั้นเลยครับผม
ครับ
แล้วก็ในเช้าวันถัดมาเนี่ยครับฟ้าเนี่ยไปทำงาน ตัวฟ้าเนี่ยครับเลือกที่จะเก็บเรื่องที่ตัวเองฝันไว้เป็นความลับครับ เพราะว่าไม่กล้าเล่าให้มิ้นฟังเพราะกลัวว่าถ้าเล่าไปแล้วเนี่ย มิ้นจะคิดว่าตัวฟ้าเองเนี่ยมีความแบบรู้สึกกับตั้มหรือเปล่า
อืม
ก็เลยเก็บเรื่องเนี้ยไว้เป็นความลับไม่เล่าให้ฟังเลย แต่พอตั้มอะครับเดินเข้ามาในออฟฟิศเนี่ย ก็เหมือนเดิมนะครับคราวนี้พูดกับเพื่อนเสียงดังเลยครับ ว่าเฮ้ยพวกมึงเมื่อคืนเนี่ยกูได้เมียใหม่ว่ะ เพื่อนๆเนี่ยได้ยินแบบนั้นก็แซวครับว่ามึงไปหลอกใครวิ่งเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าตั้มเนี่ยไปมีแฟนใหม่
ครับ
แต่ฟ้าเนี่ยครับพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแปลกๆครับ เพราะว่าทำไมสิ่งที่ตั้มพูดเนี่ย มันเหมือนเหตุการณ์ที่ฟ้าเจอเมื่อคืน
อืม
นะครับแล้วก็ ในคืนนั้นหลังจากที่ฟ้ากลับบ้านไปเนี่ย ก็ฝันเหมือนเดิมเลยครับ ฝันว่าตัวเองเนี่ยกำลังมีความสัมพันธ์กับตั้ม
ครับ
ในเช้าวันถัดมาเนี่ยก็เหมือนเดิมฮะตั้มเดินเข้ามาในออฟฟิศครับ พร้อมกับพูดเสียงดังกับเพื่อนๆเหมือนเดิมฮะ ว่าเฮ้ยเมื่อคืนเนี่ยเมียใหม่กูเอาเรื่องเลยว่ะ ซึ่งฟ้าครับก็รู้สึกแหละครับว่ามันไม่ใช่ละ
อ้อ
เพราะว่าอะไรมันจะตรงกันขนาดนั้น
ครับ
ฟ้าเนี่ยก็เดินไปถามตั้มตรงๆเลยฮะว่าพี่ทำอะไรใส่หนูหรือเปล่า ซึ่งก็ปกติครับคนทำไม่ยอมรับอยู่แล้วฮะ
ไม่บอกอยู่แล้วอืม
ใช่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตั้มก็สวนกลับไปครับว่าเฮ้ยหนูจะบ้าหรือเปล่า ใครจะทำอะไรใส่หนู หรือว่าตอนนี้หนูฟ้าเนี่ยมาหลงรักพี่หรอ ฟ้าครับพอที่แบบนั้นเนี่ยแล้วตอนนั้นกลุ่มคนก็เยอะครับก็เลยเดินหันหลังกลับไปที่โต๊ะ
อืม
ซึ่งมิ้นเนี่ยก็ถามฟ้าครับว่าเมื่อกี้ไปทำอะไรมา ฟ้าก็ไม่บอกครับฟ้าบอกว่าไม่มีอะไรพี่พอดีไปเดินไปทำงานเฉยๆนะครับหลังจากวันนั้นเนี่ยนะฮะตัวฟ้าเนี่ยก็เริ่มหาข้อมูลครับเกี่ยวกับการแก้ ของที่ตัวเองเจอ
ครับ
นะครับก็ได้ไปเจอกับอาจารย์ท่านหนึ่ง นะก็ได้เล่าอาการให้อาจารย์ฟังนะครับอาจารย์ก็บอกเอ้ยอันนี้แก้ได้เดี๋ยวอาจารย์แก้ให้
อืม
มาแก้ได้เลย ก็ได้มีการนัดวันนัดสถานที่ก็คือที่ตำหนักนั้นครับก็คือนัดกันเรียบร้อยแล้ว พอใกล้ถึงวันนะครับ อาจารย์ทักมาครับว่าขอเปลี่ยนแปลงสถานที่
ครับ
เปลี่ยนจากตำหนักที่ต้องไปเจอคือบ้านอาจารย์เนี่ยเปลี่ยนเป็นโรงแรม
บ้า
ฟ้าก็เลยถามครับว่าเอ้าอาจารย์ทำไมต้องไปที่โรงแรม
เออ
ทำไมถึงไปที่บ้านอาจารย์ไม่ได้ อาจารย์ก็ไม่รู้จะตอบเลยครับอาจารย์เนี่ยพิมพ์ตอบกลับมาว่าพอดีว่าวันนั้นเนี่ย เมียอาจารย์อยู่ ฟ้าก็บอกเอ้าเมียอาจารย์อยู่แล้วเป็นอะไรทำไมแก้ไม่ได้หรอ
เออ
อาจารย์ก็บอกว่าคนที่โดนงั่งอ่ะการแก้ มันไม่สามารถแก้คนอื่นอยู่ได้การแก้เนี่ย ตัวผู้แก้ต้องอยู่กับอาจารย์2 ต่อ 2แล้วก็ต้องยอมมีอะไรกับอาจารย์ครับเพื่อขับมนต์งั่งออก
อุ๊ย
พอฟ้าได้ยิน <laughs> ได้อ่านแบบนั้นฮะรีบบอกอาจารย์คนนั้นเลยครับ
ไม่ไป อืม
รีบบอกแล้วก็ไม่ไปครับ
ครับ
นะฮะ ฟ้าเนี่ยก็ คิดได้ครับว่าตัวเองเนี่ยมีรุ่นพี่ที่แบบเป็นทางสายมูอยู่แล้ว ก็เลยทักหารุ่นพี่ที่สนิทครับ รุ่นพี่เนี่ยก็เลยแนะนำครับให้ไปอาบน้ำมนต์ที่วัดวัดนึง
อ้อ
นะก็เลยพาฟ้าเนี่ยไปอาบน้ำมนต์ ตอนอาบน้ำมนต์เนี่ยครับก็มีอาการฮะ อ้วกออกอะไรออกเต็มไปหมดเลยครับ หลังจากอาบน้ำมนต์ไปแล้วครับอาการของฟ้าเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับเริ่มไม่มีความฝันแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเริ่มไม่ฝันถึงตั้มแล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกครับเวลานอนเนี่ยวันโกนวันพระเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าตัวเองโดนลวนลาม ในช่วงกลางคืนเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าเหมือนโดนมีอะไรด้วยอยู่เสมอ นะครับก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าของที่เราไปโดนไปแก้มาเนี่ยมันยังไม่หมด
อืม
นะครับก็เลยเริ่มหาข้อมูลในการแก้ต่อครับแล้วก็มาเจอกับทางด้านเพจสำนัก
ครับ
ก็เลยทักมาปรึกษาผมครับผมก็เลย ให้ทางด้านของท่านครูเนี่ยท่านดูท่านก็บอกโดนนะครับก็เลยบอกให้คุณฟ้าเนี่ยเตรียมของเข้ามาแก้ที่สำนัก
อืม
นะครับซึ่งวิธีการแก้เนี่ยผมมีการขอคุณฟ้าเนี่ยอัดคลิปนะครับแล้วก็ลงอยู่ในช่อง TikTok ไอซ์พักพรไปละพี่ๆก็สามารถเข้าไปดูวิธีการแก้ในนั้นได้
อาๆ
นะครับซึ่งตอนทำวิธีแก้เนี่ยวันที่มาถึงนะครับ คุณฟ้าเนี่ยก็เล่าอาการให้ท่านครูฟังครับ ท่านครูก็บอกว่าสิ่งที่คุณฟ้าโดนเนี่ยมันคืองั่งบวกเป๋อ
โอ้โฮ
ก็คือไอ้งั่งบวกอีเป๋อเนี่ยแหละครับ
อ้อ
สีผึ้งที่เขามาป้ายเนี่ยมันคือสีผึ้งอีเป๋อ
ครับ
ซึ่งท่านครูเนี่ยท่านก็บอกว่าตอนแรกเนี่ย คนที่ทำเนี่ยมันอาจจะคิดแค่บอกว่าเอาสีผึ้งเป๋อเนี่ยไปป้ายเพื่อกะจะให้แบบมีความรักความหลง เหมือนแบบอยากมาหานู่นนี่นั่น
อ้อ
แต่มันประจวบเหมาะตรงที่ว่าพอมัน ดูดวงแล้วมันดันไปทัก แล้วฟ้าเนี่ยดันไปหาวิธีแก้ มันเลยน่าจะไปเอางั่งอะครับไปวนในน้ำ แล้วก็เอาน้ำนั้นอะมาให้ฟ้ากิน
อ้อ
ฟ้าก็เลยมีความโชคร้ายที่โดนทั้งสองตัวเลยครับทั้งไอ้งั่งและไอ้เป๋อ
โอ้โฮ ครับ
ก็เลยมีอาการครั้งแรกที่มีอาการแบบไข้หาที่แบบว่าร้องไห้โหยหาอยากไปหาให้ได้อันนั้นคือจะเป็นทางด้านไอ้เป๋อ
อืม
แต่ทางด้านของไอ้งั่งเนี่ยก็คือการมีความสัมพันธ์
อื้อฮือ ครับ
ใช่ท่านครูท่านก็ทำวิธีแก้ไปให้แต่ท่านก็บอกว่าการแก้มันก็จะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเริ่มไม่รู้สึกแล้วก็จะเริ่มไม่คิดถึงคนคนนั้น นะครับแล้วก็ล่าสุดที่คุณฟ้าทางมาอัปเดตอาการเนี่ยคือ
อืม
ตอนนี้อาการแก้ครับก็เริ่มดีขึ้นเริ่มไม่คิดถึงเริ่มไม่รู้สึกอะไรแล้ว
ครับ
แล้วก็ตัวตั้มเองเนี่ยครับก็ได้ข่าวมาว่าโดนออกจากงานนะครับเพราะตอนหลังเนี่ยไม่มาทำงานเลยแล้วก็มีปัญหากับที่บ้านก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ ผลที่มันตีกลับ
อืม
นะครับเพราะว่าสิ่งใดก็ตามครับที่เราไปทำอะไรไม่ดีใส่คนอื่นที่มันมาโดยที่ไม่ได้สุจริตชอบเนี่ยสุดท้ายแล้วพี่นัทมันจะมีผลแบบเนี้ยตามกลับมาเสมอ
ครับ ครับครับ
ครับในเรื่องจะมีประมาณนี้ครับพี่นัท
อื้อฮือโอเคเรื่องเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถาม น้องทอมหน่อยนะ
ครับ
อันไหนตอบได้ตอบอันไหนตอบไม่ได้ไม่เป็นไร
ได้ครับพี่นัท
คือโอเคพอเราฟังเรื่องราวแบบนี้แน่นอนแหละครับว่า โดนของ แล้วก็โดนอาจารย์เก๊แล้วกันที่จะให้ไปเจอที่โรงแรมไม่มีหรอกครับที่ไหนที่จะแบบต้องไปแก้ของกันสองคนในโรงแรม
ครับ ครับ
คือถ้าพูดง่ายๆคือเขาก็หวังแบบในตัวของคุณฟ้าแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่นัท
ดีที่แบบแหมถ้าเมื่อกี้ถ้าทอมเล่าเขาไปนะโอ้โห เซ็งเลยแต่ดีที่เขา ปิดกั้นบล็อกไปเลยไม่ต้องไปสนใจ
ใช่ครับ
บ้าบอคอแตก
ยังมีความเป๊ะอยู่ครับ
ดียังมีความเอ๊ะนะ
ครับ
ทีนี้ เชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ยินของไอ้งั่งกับอีเป๋อเนี่ยมานานแล้ว
ครับ
แล้วคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยไอ้งั่งใช่ไหมที่บอกว่าผู้หญิงเดินข้ามแล้วมันจะตั้งอ่ะ
ใช่ครับ
มันเป็นแบบนั้นจริงๆไหมมีไหม
มีครับพี่นัทแต่ก็ขึ้นอยู่กับการเสกของแต่ละคนครับเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย
อ่า
การเสกง่างครับจะมีการเสกสองแบบบางคนเขาก็เสกมาเป็นสายขาว
ครับ
เพื่อเป็นการที่แบบว่าคงกระพันป้องกัน แต่บางที่เนี่ยครับก็จะเป็นการเสกที่เป็นสายดำส่วนใหญ่สายดำเนี่ยเขาจะใช้แบบง่างตาแดง
อืม
เพื่อแบบเอาไปใช้ในเรื่องของการเสน่ห์โดยเฉพาะเลยครับ
ครับ
ครับ
โอเคแล้วโอเคเข้าใจไอ้งั่งแล้วเจอเรื่องของเสน่ห์โดยตรงหรือว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีแบบสายขาวก็คืออยู่ยงคงกระพันอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
นะครับมีสองอย่างนะเนี่ยโลกนี้มีขาวกับดำนะแล้วทีนี้อีเป๋อล่ะ
ใช่ครับพี่นัท ถ้าอีเป๋อครับถ้าในมุมของสายขาวเนี่ยที่ผมเคยได้ยินมาจากท่านครูนะก็คือบางคนเนี่ยเขาจะเสกมาในมุมของการค้าการขายอารมณ์เหมือนแบบเป็นรูปลักษณ์ของผู้หญิงที่เหมือนกำลังคลอดลูกอะไรเงี้ยครับ
อ้อ
เหมือนกับเป็นการให้เป็นการที่แบบว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่แบบเป็นสายเมตตามหานิยม
ครับ
แต่บางที่เนี่ยก็จะเสกเป็นทางด้านดำไปเลยครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของเสน่ห์ตัณหาราคะในส่วนของความรักความหลงความใคร่ครับผม
โอ้ อ้อ โอ้โฮ ไม่ควรไปยุ่ง
ไม่ควรครับ
ไม่ควรไปยุ่งโดยเด็ดขาดทีนี้ย้อนกลับมาที่เรื่องของคุณฟ้าเนี่ยครับที่บอกว่าคุณฟ้าขอโทษนะตอนกลางคืนเนี่ยตอนนอนเนี่ยเหมือนมีฝัน
ใช่ ครับ
เหมือนมีคนมามีอะไรด้วยไอ้ที่บอกว่าเหมือนมีอะไรมามีอะไรด้วยเนี่ยเขาได้เห็นหน้าเห็นตาไหมในความฝันเนี่ย
ใช่ครับ ครับ เห็นครับก็คือเป็นตั้มเลยฮะ
เหรออย่างงี้เขาเรียกว่าอะไรถอดจิตมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ คือด้วยตัวงั่งอะครับวิชางั่งอะมันเป็นในเรื่องของสายวิชาครับพี่นัทจะไม่ใช่เป็นแบบวิญญาณหรือพวกนี้นะงั่งจะเป็นสายวิชาเหมือนอารมณ์เป็นตัวกลางอะครับ
อ้อ
เป็นเหมือนตัวกลางเมื่อผู้ชายทำใส่ผู้หญิงเนี่ย งั่งจะเป็นตัวกลางแล้วผู้ชายเนี่ยครับจะมีความรู้สึกเหมือนกัน
ครับ
ตัวตั้มเองเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนกำลังมีอะไรกับทางด้านของ
อ๋อ
ตัวฟ้าอยู่ซึ่งฟ้าเนี่ยก็มีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
ครับ ครับ
เหมือนวิชางั่งเนี่ยมันเป็นตัวกลางเป็นการเชื่อมระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเข้าด้วยกันครับ
เอาจิตมาผูกจิตกันงี้เหรอ
ใช่ให้มีความรู้สึก
อ๋อนั่นแสดงว่าถึงว่าสิตั้มอะพอมันมาตอนเช้าอะมันบอกว่าเฮ้ยเมื่อคืนกูได้เมียใหม่เว้ย
ถึงกัน ใช่ครับ ใช่ครับพี่นัทก็เลยมีความรู้สึกแบบนั้น
เขาก็รู้เหมือนกัน อืม
เขารู้ครับเพราะว่าเขาต้องเป็นคนทำพิธีครับก่อนที่ฟ้าจะรู้สึก
หือ หมายความว่าโอเคพอเจอกันแล้วเนี่ยพอทำพิธีไม่ว่าจะดื่มน้ำก็ดีหรือว่าเอาสีผึ้งทาแล้วก็ดีเนี่ยพอกลับไปบ้านพอตอนนอนก่อนนอนเขาก็จะบริกรรมคาถาอย่างงี้เหรอ
ครับ ใช่ครับก็เหมือนจะเป็นการท่องคาถาง้างอีกทีหนึ่งแล้วก็นอนไปฮะ
อุ๊ย โอ้โฮน่า
และในจิตเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกเหมือนแบบกำลังมีอะไร
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้น่ากลัวจังเลยอะ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่รู้อะก็ต้องรับกรรมของตัวเองไปอะไม่รู้ว่าระเห็จระเหินไปที่ไหนโดนไล่ออกจากโรงงานถูกไหมหรือว่าที่ทำงาน
ใช่ครับก็ต้องรับส่วนผลกระทบในส่วนของสายดำเพราะว่าการที่เรา เลี้ยงงั่งที่เป็นสายดำอะครับสุดท้ายนะมันเป็นการที่ทำลายดวงเราไปเรื่อยๆครับบางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเรามีใช้แล้วเราได้ตามที่เราต้องการเรามีใช้แล้วเราแบบจีบผู้หญิงได้ดึงผู้หญิงติด
อืม อืม
แต่มันก็มีผลเสียที่มันเป็นผลกระทบกับทางด้านฐานดวงเราเหมือนกันที่มันจะกัดกินไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับนะครับในเรื่องเนี้ยจุดเริ่มต้นมันแค่อะไรรู้เปล่า อยากดูลายมืออยากดูดวงเท่านั้นเองนะ ใช่เปล่า
เพราะว่า จริงๆแล้วที่เขาดูดวงเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาอะต้องการที่จะเอาสีผึ้งอะไปป้ายแหละแต่หาวิธีป้ายไม่ได้
อืม
เลยน่าจะออกอุบายครับว่าเหมือนว่าเอ้ยขอดูดวงหน่อยเพื่อแบบได้แตะเนื้อต้องตัว
เอาจริงๆนะตั้งแต่ทำรายการมานะหรือว่าไปสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นมาเคยเจอ
ครับ
หมอดูที่ดูลายมือ ไม่มีเจ้าไหนที่ก่อนจะดูแล้วบริกรรมคาถาแล้วก็เอาอะไรมาสีผึ้งมาทามือไม่มีเลยครับ
ใช่ครับ
ก็เลยแปลกก็เลยงงคือมันควรจะต้องเอ๊ะตั้งแต่ตอนนี้แล้วหรือว่าตอนนั้นเขาคงจะแบบเฮ้ยก็รู้คนรู้จักกันหรือเปล่าก็เลยไม่ค่อยได้ระมัดระวังตัวมากสักเท่าไร
มีเลย อาจจะด้วยการที่แบบเป็นคนในออฟฟิศเดียวกันนะครับก็เลย feel แบบว่าไม่ได้แบบมีความระแคะระคายหรือแบบมีอะไรที่แบบคิดแบบในแง่ไม่ดี
อ้อๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังเรื่องเนี้ยผมว่ายุคสมัยนี้แน่นอนแหละครับคนชอบดูดวง
ครับ
ต่อให้บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบดูดวงหรอกฉันไม่นู่นนี่นั่นแต่เอาจริงๆพอไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนน่ะ
ใช่ครับ
พอเพื่อนเมาท์กันน่ะเฮ้ยแกฉันไปดูดวงมานะที่นี่แม่นแม่นอีกคนบอกใช่ฉันไปดูแม่นด้วยทุกคนเอาไปเอออห่อหมกกันไปทีนี้ไปกันเลยฮะเฮโลกันไปถ้าไปเจอคนที่เขาดูได้จริงก็โชคดีไปนะ
ใช่
แต่ถ้าไปเจอคนที่แบบเขาเนี่ย
ใช่ครับ
มาดูกับเราไหมเดี๋ยวเราแต่ว่าศาสตร์เราเนี่ยต้องดูที่โรงแรมนะต้องดู2ต่อ2เรียบร้อยไม่เอานะต้องเอ๊ะนะ
ต้องเอครับ
ต้องเอ๊ะนะฮะต้องเอ๊ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้น่ากลัวนะฮะในยุคนี้สมัยนี้นะครับเอาความเชื่อของบุคคลน่ะ มาเขาเรียกอะไรอะมาหาเงินน่ะ มาเป็นมิจฉาชีพอะอันนี้อันตรายมากนะครับเพราะว่าเรื่องราวที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องผีเรื่องพระหรือว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันหาสิ่งจับต้องไม่ได้นึกออกไหม
ใช่ครับพี่นัท ครับ
มันหาหลักฐานไม่ได้อะว่าเรื่องนี้มีจริงป่ะหรือว่าอันนี้มีจริงไหม มันอยู่ที่ความเชื่อล้วนๆเลยครับแล้วเนี่ยในยุคสมัยนี้มันก็หลายๆอย่างอะเนาะไปเจอพวกมิจฉาชีพก็เยอะเพราะนั้นเนี่ยอย่าลืมมีความเอ๊ะนะ
ใช่ครับ
ทอมวันนี้ ก่อนจะวางสายกันไป มีอะไรจะฝากไหมเอ่ย
ก็ฝากเป็นเพจครับผมเป็นเพจของผมเองนะครับชื่อเพจทอมศิษย์ครูหลานปู่ครับแล้วก็ จะมีเพจของทางสำนักนะครับจะชื่อว่าเพจสำนักท้าวเวสสุวรรณวัชรพล
ครับ
ครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางใหม่ครับที่สำนักเพิ่งมีการจัดทำมาก็จะเป็นช่อง TikTok ครับพี่นัทก็คือจะเป็น TikTok ชื่อช่องสำนักท้าวเวสสุวรรณวัชรพลเลยครับ
อืมโอเค
ตอนนี้ก็กำลังลงพวกแบบที่มาของอาจารย์ที่มาของแต่ละคนที่เป็นศิษย์ในสำนักอะไรครับกำลังทำคอนเทนต์กันอยู่
เอาเดี๋ยวเข้าไปติดตามนะ
ครับ ได้เลยครับพี่นัท
ครับแล้วก็ฝากความคิดถึงถึงทุกคนด้วยนะ
ได้เลยครับพี่นัทอ้อแล้วก็เดี๋ยว เผื่อที่ท่านไหนสนใจมาร่วมงานพิธีไหว้ครูนะครับก็เดี๋ยวสำนักเนี่ยจะมีพิธีไหว้ครูวันที่21 22มีนาคมนี้ครับพี่นัท
เดือนหน้า
เดือนหน้าใช่ครับแล้วก็จะมีเหรียญเป็นปีนี้คือจะเป็นเหรียญปู่พิราบครับแจกในพิธีงานด้วย
โอ้ นะฮะ
ครับ
21-22 มีนาคม
ใช่ครับพี่นัท
โอเค ได้เลยทอมขอบคุณมากนะน้อง
ครับ ขอบคุณครับพี่นัท
นะคิดถึงทุกคนนะฝากความคิดถึงด้วย
ครับที่ถึงเหมือนกันครับได้ครับพี่นัท
ได้ครับน้องขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับ